เที่ยงคืนสิบห้านาที กับวันที่ฉันนั่งเหม่อ ที่เดิมเธอชอบนั่งตรงนี้ยิ่งมองยิ่งเหมือนมีเธอ โอ้ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่โอ้ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้ออยู่เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรเราขาดอะไรไปรู้
รินทร์ถิ่นช่างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวย
ร่ำรวยปราสาทผักกาดหวาน
ข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม
นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทีมงาน กลุ่มกำนันนะครับก็จะพามา เที่ยวปราสาทศีขรภูมินะครับขอเชิญครับ ครับเรามาถึงตัวปราสาทศีขรภูมินะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นจังหวัดที่มีปราสาทมากมายนะครับเป็นปราสาทที่สำคัญเป็นปราสาทหินนะครับที่มีอายุอานามประมาณพันกว่าปีนะครับซึ่งจังหวัดสุรินทร์นั้นนะครับมีปราสาทที่สำคัญมากมายนะครับดังนั้นนะครับเราก็จะ พาทุกท่านนะครับ มาถึง บทที่สำคัญ ครับดังนั้นมาถึงจังหวัดสุรินทร์นะครับจึงไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวชมปราสาทนะครับซึ่งมีความสวยงาม
ขอรภูมิหรือหรือปราสาทละแงครับตั้งตั้งตามชื่อเดิมของตำบลละแงครับตั้งอยู่ตำบลละแงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดครับซึ่งประกอบไปด้วย ปราสาทอยู่จำนวนห้าหลังนะครับมี ครับผม
ครับปราสาทศีขรภูมินะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวปรางพระประธานนะครับทั้งหมดห้าองค์นะครับตัวนี้นะครับคือปรางพระ ปรางพระประธานนะครับ ซึ่ง หน้าประตูด้านเข้านะครับ จะเป็นประตูทางทิศตะวันออกนะครับ
ก็เดินไปดู
และข้างบนครับจะเป็นทับหลัง
อย่าเดินตามกัน
พระศิวะนาฏราชนะครับสิบกรครับกำลังร่ายรำอยู่นะครับ และก็มีพระนาง อุมาลี เป็นพระนางอุมาและก็พระนารายณ์นะครับ อยู่ล้อมรอบนะครับ
ที่อะไรเนี่ย ที่ ปางปางปราสาทตรงซ้ายมือของกระผมนะครับนี่ประกอบไปด้วยข้างในประกอบไปด้วย รอยพระพุทธบาทจำลองครับสร้างขึ้นในพศ สอง สองพันห้าร้อยสามนะครับ ซึ่งมีพระพุทธรูปด้วยนะครับ
ครับสำหรับปรางขวามือของผมนะครับปรางนี้นัก โบราณคดีนะครับสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นห้องพักของแขกบ้านแขกเมืองสมัยก่อนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมเมืองปราสาทศีขรภูมิแล้วก็ได้เข้าพักนะครับซึ่งก็จะมีพื้นที่ว่างครับแต่ก่อนอาจจะมีพื้นที่ที่สวยงามกว่านี้นะครับซึ่งในอดีตนั้น กรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับก็เคยเสด็จ นิวัตมาตรงนี้นะครับมาตรวจสถานที่แห่งนี้ว่ามี สถานที่สำคัญมีอะไรบ้างนะครับซึ่งการสร้างแบบนี้โดยเอาหินนะครับมาเรียงต่อกันนะครับตรงนี้เป็นห้องพักที่ มี ขนาดเล็กนะครับซึ่งจะพักได้ประมาณคนเดียวนะครับ
ปราสาทศีขรภูมิครับ สร้างขึ้นเพื่อ บูชาพระศิวะนะครับ ส่วนด้านในนี้ครับ ในองค์พระประธานนะครับ ก็จะมีองค์ศิวลึงอยู่นะครับ ซึ่งไว้สักการะบูชาพระศิวะนะครับ
ครับจบ เอาเขาต้องล่าบ่ เขาต้องร่วม
ล่าด้วยสิ หลังจากที่ทีมงานกลุ่มกำนันนะครับ ก็มาชมปราสาทศีขรภูมินะครับ ก็มีความสำคัญหลายอย่างนะครับ ดังนั้นทีมงานกลุ่มกำนันก็สมควรแก่เวลาเนาะที่จะ ดำเนินการ ถ่ายทำจบนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ